แพทไปแล้วค่ะ
อ่ะไปแล้วนะ
อ่ะพี่แพทเรื่องราวดีๆค่ะ
จ้า
กับการช่วยแชร์
ไป อันนี้งงมากนะ
อ่ะ
ว่าเป็นข่าวได้ยังไง
แต่ชีวิตลุงเปลี่ยนเลยนะ
จริงปะเนี่ยคือวันนั้นน่าจะเป็นเพื่อนในเฟซแหละ
จริง อืม
ใครสักคนหนึ่งอะเนาะแชร์มา
อืม
เราก็เห็นความพยายามของลุง เรากดเข้าไปดูแล้วเราก็นั่งฟังลุงว่าแบบ เออ คุณลุงเขาทำอะไรแน่ๆขาย
อืม
รู้เลยว่ามือใหม่
อืม
เราก็รู้ว่าน่าจะกำลังปรับตัว
อืม
เราก็เลยแบบสิ่งที่เราทำได้อะคือแชร์ แล้วก็ช่วยอุดหนุนเนาะเพราะเราเราก็แชร์อย่างนี้เราก็ไลฟ์อย่างนี้อยู่แล้ว
อืม
เราก็เออช่วยแชร์เราคิดแค่นี้ว่าแชร์ลุงวันนี้ดูซิแล้วมาขายไปด้วยกัน
อืม
แล้วก็นั่งดูลุงขายอยู่สามสิบสี่สิบนาที
อืม
ชอบคอยพิมพ์คอยอะไรอะ่ะ แล้วเราชอบแบบหลายอย่างมากคือ คือเขาไม่ได้เป็นมืออาชีพแต่เขาแค่ปรับตัวตามสถานการณ์เพื่อให้เขาอยู่รอด เราก็เห็นแล้วเขาก็เริ่ม ขายแล้วเขาก็มีกล้องตัวหนึ่งคือเป็นมือถือเครื่องหนึ่งอ่ะตั้งไลฟ์แล้วอีกอันหนึ่งอ่ะอ่านเม้นต์
อ่า
แล้วก็แกก็จะบอกตลอดขอโทษนะหนูวันนี้เนี่ยมันไม่ค่อยจะมันติดขัดนิดนึงเราก็ฟังเอาแค่ติดขัดเดี๋ยวให้ลูกลุงทำมือถือให้ก็ก็บอกอธิบายแล้ววิธีการขายของแกเนี่ยเราก็ลุ้นไปกับแกแกก็จะขายเป็นเซตเซตละยี่สิบเจ็ดตัวสามสิบตัวเราก็แบบ เออเราจะเราทุกคนก็พยายามจะช่วยซื้ออะแต่คือบางคนก็แกจะขายอย่างเงี้ย เอี้ยมหนึ่ง สอง สามแล้วก็ตายแล้วจะแคปทัดไว้เลย ใครชอบตัวไหนอะเนาะก็ต้องจำว่าหมายหนึ่งไม่เอาสองไม่เอาสามอ่าตัวที่ยี่สิบเจ็ดแล้วแกจำได้นะเวลาที่แบบแล้วแกก็ต้องค่อยมานั่งอ่านคอมเมนต์ใช่ไหม เราก็พยายามจะช่วยแกแบบพยายามพิมพ์คุยกับแก บอกทุกคนแล้วก็แบบยอดมันคงพุ่งมากอะจากที่เห็นเขาบอกว่าเคยไลฟ์แล้วแบบสิบกว่าคนยี่สิบคนแล้วเคยแบบได้เป็นร้อย
อืม
แล้ววันของเรารู้สึกจะขึ้นไปถึงพันห้า
อื
แกก็ตกใจเนอะแกก็โอ้
ม
แต่คนดูเยอะจังเลยไม่รู้ไม่รู้อะไรเลยคนก็พยายามพิมพ์เขาไปบอกว่า
มีพี่แพทมาดูด้วย
คุณลุงจะมีดารานะมาดูด้วยนะจนสุดท้ายอ่ะ ตอนแรกแกก็ไม่อ่านเม้นต์พวกนั้นนะอ่านแต่เม้นต์ยี่สิบเจ็ดไอเอียมยี่สิบแปดจนสุดท้ายแกก็ได้อ่านแล้วแกก็บอกขอบคุณเราเราอ่ะคือเรารู้สึกเราเราชื่นใจคือแพทย์อยากช่วยจริงๆแล้วในสังคมตอนเนี้ย คือถ้ามีอะไรใครเป็นอย่างเงี้ยบางคนก็ทักมาแบบ หนูจะขายเสื้อผ้าแล้วแต่หนูว่าจะเอาเงินไปทำบุญนะเราก็แชร์ให้
อืม
มากน้อยก็ว่ากันไปแต่เราทำได้
อย่างครั้งนี้พี่แพทอุดหนุนไปกี่ตัวคะ
พยายามคุยกับลุงมากว่าเอวยี่สิบสามยี่สิบสี่แล้วค่ะคุณลุง คุณลุงไม่ตอบเลยคือคุณลุงก็จะคือชอบตัวไหนก็คือต้องพิมพ์มายี่สิบเจ็ดเออเอียมยี่สิบเจ็ด คือคุณลุงเอียมยี่สิบเจ็ดแล้วมันเอวเท่าไหร่ล่ะคะอะไรอย่างเงี้ย แต่คนที่เอฟได้คือเลขาน้อง
อื
แล้วนางก็ใส่มาอวดว่านี่ไงที่คุณคุณแชร์นะคะคุณแพทซื้อมาแล้วแล้วดีมาก เอี่ยมดีมากร้อยเดียว เออช่วยคุณลุงหน่อยแล้วทุกคนก็แบบว่าอยากจะให้คุณแม่ไปเจอสักแมตช์ แล้วแล้วเราสักพักคนบอกว่าไม่น่าจะได้เพราะคุณลุงอยู่ปาจีน โอเคอะไรอย่างเงี้ย
หลายๆคนก็เข้ามาชื่นชม
คือเป็นกำลังใจเล็ก ๆให้ในการที่
แต่แพทย์กลับชื่นชมหลายๆคนด้วยนะที่พอเห็นเราแชร์แล้วเราเรารู้สึกเลยว่า คนไทยมีน้ำใจมากๆมากๆมากๆไม่ใช่แค่เราอะเพราะหลังจากที่เราแชร์คนแชร์ต่อเพราะเราเห็นจากคนที่เข้ามาแล้วเขียนว่าแชร์แล้วแชร์แล้วเป็นผู้แชร์แล้วก็นอกจากนั้นอุดหนุน วันนั้นคุณลุงแบบ happy อะ เราก็ happy แล้วก็มันต้องปรับตัวทุกคนอยู่ในช่วงนี้เรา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 เจอวิกฤตด้วยกันคุณลุงเขาก็ ด้วยวัยของเขาจริงๆเขาอาจจะไม่ถนัดเลยก็ได้แต่เขาก็ยังพยายามแล้วก็สนับสนุนนะคะ
ได้เห็นไหมคะว่าเขาขอบคุณเราด้วย
ใช่ ลุ้นอยู่สามสิบนาที อ่านชื่อหนูหน่อยสิก็เหมือนต้องอ่านชื่อหนูสิ ท้อและไม่อ่านจนต้องมีลูกเขาแหละแพทว่าลูกเขาอะต้องบอกอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยบอกขอบคุณเรา
พี่แพทจริงๆแล้วมันนอกจากเคสเนี้ยมันมีเคสอื่นๆที่ติดต่อพี่แพทมาโดยตรงเลยไหม
มีคนเข้ามาขอให้ช่วยเยอะไหมคะ
มีเหล่าอาหารต่างๆนะจ๊ะ ก็คือกินไม่ไหวแล้วจ้ะ ทุเรียนก็คืออ่ามาเลยจ้ะห้าหกล้านคือเราเข้าใจอ่ะเราเข้าใจแต่ว่าเราจะชอบความน่ารักของคนตรงนี้ที่ไม่กดดันเราเราเราจะเป็นแพทจะเป็นคนประหลาดเนาะแพทจะเป็นคนแบบ เป็นคนแบบว่าร้ายเป็นคนร้ายๆคือเราจะไม่ชอบคนที่แบบว่า
มาลงให้ฉันหน่อยมา
มาถึงแล้วมาต้อง ลงให้ฉันหน่อยไหมคะลงทางไหนบ้างล่ะคะ เธอจะทำให้เธอฟรีนะจ๊ะ เธอให้โอกาสฉันได้ทำให้คนอื่นด้วยได้ไหมจ๊ะแล้วฉันจะลงช่องทางไหนแต่ฉันลงให้นะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ยเราจะชอบคนที่แบบ เอาเป็นว่าส่งมาให้ แล้วแต่พี่แพทสะดวกเลย อย่างเงี้ยเราจะแบบโหเอาว่าวันนี้เราจะ ไอเลสร้องเพลงดิไอเฮ้ยแบทร้องเพลงดิหรืออะไรอย่างเงี้ยเราเราจะทำให้ของที่ส่งมา
ช่วยคิดคอนเทนต์ด้วย
คิดคอนเทนต์ให้เขาด้วย ฟรีหมด ฟรีหมดและแล้วแต่อะไรอย่างเงี้ยแต่บางคนเจ้าบ่อยส่งมาบ่อยๆเราก็ขออนุญาตว่า ลงเป็น ไอ จี Story ให้บ้างแล้วกันเพราะเคยลงคลิปใหญ่ให้ไปแล้วลงในฟีดให้ไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ เข้าใจ
และกับบางคนที่ไม่น่ารักอะพี่แพทพี่แพทมีวิธีจัดการยังไงบ้างที่เขาแบบส่ง
คือส่วนใหญ่มันก็จะบอกว่าเออต้องรอคิวนิดนึงนะพี่อะไรอย่างเงี้ยถ้าพี่รีบอ่ะพี่เอาของกลับไปก่อนได้นะอะไรอย่างเงี้ยตรงเราตรงๆอ่ะเราเป็นสายอย่างเงี้ย คือก่อนหน้าพี่อ่ะ ก็ยังมีอีกหลายคนเลยพี่อะไรอย่างเงี้ยเออบางคนก็จะใช้วิธีการแบบ ไม่เหมือนไม่ได้จิกแต่จิกละอะทานหรือยังคะ รสชาติเป็นยังไงติชมได้นะคะ พี่คะหนูทำคลิปให้แล้วแต่ว่าเดี๋ยวพี่รอคิวลงแป๊บนึง ถ้าเมื่อไหร่แจ้งด้วยนะคะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบ อ่าได้แต่รอแป๊บนึงนะอย่างเงี้ยอืม
ถ้าอย่างนี้ก็จะเหนื่อยหน่อยเนาะพี่แพท
เหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยแต่เราก็แต่เราพยายามอยากช่วยทุกคนแหละ
อืม
พี่แพทโอเคใช่ไหมถ้าหลังจากนี้คนจะเข้ามาอาจจะเยอะกว่าเดิมแล้วแบบให้พี่แพ
อืม ช่วย
ก็ขอช่วยเหลือ
ทช่วย
ได้
อืม
คือแพทอะส่วนใหญ่นะ <laughs> เอ๋ยจะเข้าใจเลยคือน้องเนี่ยเขาจะเป็นคนรับโทรศัพท์แทนแพทอยู่แล้ว
อืม
คำแรกเลยสวัสดีค่ะติดต่ออะไรคะอยากจะส่งโอเคค่ะเดี๋ยวจะเตรียมที่อยู่ให้ ไม่ต้องบอกแล้วค่ะเป็นผลิตภัณฑ์เป็นปลาแห้งปลาข้าวสารหมูยออะไรเดี๋ยวส่งที่อยู่ให้
อ่า
ง่ายๆจบอืม
อืม
โอเค
โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ ได้ค่ะ ได้ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ